โอเคครับผมเอาสิบใบเลย
อ๋อสิบใบเหรอครับใบละแปดสิบบาททั้งหมดแปดร้อยบาทครับ
อืมแปดร้อยใช่ไหม ไม่เป็นไร ผมให้เลยพันหนึ่ง
โอ้โหพันนึงเลยเหรอครับ
ได้
ขอบคุณมากนะครับ ใจดีจังครับขอขอให้รวยๆนะครับ
อ่ะ
พี่จริงด้วยอ่ะ
แล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง
เราถูกรางวัลที่หนึ่งกันจริงๆด้วยพี่อุ้ยดีใจจังเลยอ่ะ
โอ้ โอ้ย
พาไปกินชาบูนะ
ซื้อรถสปอร์ตดีนะคันหนึ่ง
เออ มาแล้วมาแล้ว
เลขบัญชีว่าพร้อมนะครับ
ลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ครับ วันนี้รวยครับ ลอตเตอรี่ครับ ลอตเตอรี่ครับวันนี้รวยครับ ลอตเตอรี่ครับ
หวยออกวันนี้ละ ไม่รู้จะซื้อเลขอะไรดี เลขเต็มไปหมดเลย ถูกรางวัลที่หนึ่งสักงวดนะ ยังไม่ต้องทำงานไปสามปีได้
ลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ครับ วันนี้รวยครับ
เฮ้ย คนตาบอดขายหวยวะ อย่างนี้ก็
ลอตเตอรี่ครับวันนี้รวยครับ
เฮ้ยพ่อค้ามีเลขอะไรบ้างเนี่ย
อ๋อมีหลายเลขเลยครับ เลือกดูได้เลยครับ ใบละแปดสิบบาทครับ
โอ้ ราคามาตรฐานเลยเนาะเออดีดีดีขอดูหน่อยขอดูหน่อย ใบเดียวครับ
อ๋อแปดสิบบาทครับ
อ่ะ นี่ผมให้ไปเลย ร้อยหนึ่ง ไม่ต้องทอนครับ
ขอบคุณมากครับ ขอให้รวยๆนะครับ
ครับผม เฮ้ยสี่โมงแล้วว่ะถึงต้องตรวจหวยซะหน่อยแล้วคนจะรวยคนจะรวยไหนดูซิ เลขอะไรเนี่ยโอ้โห เฮ้ย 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 ไม่ถูกสักอันเลยเหรอ อะไรเนี่ย โอ้โห ซื้อมาตั้งหลายใบ โอ้ ไม่มีเลยไม่โดนเลยสักใบหนึ่ง เฮ้ วันนี้คนขายหวยตาบอดจะมาอีกไหมนะ เฮ้ย นั่นไง
พี่ครับ วันนี้รวยครับ
โอ้ยวันนี้มีเลขอะไรบ้างครับเนี่ย
อ๋อคุณพี่เองเหรอครับ มีมีหลายเลขเลยครับ แปดสิบบาทครับ
อืม ป่าเดิมด้วย ดูหน่อยสิ เลขอะไรเนี่ยวันนี้ ไอ้ไข่เว้ยเอามาเอามาหน่อยเอามาหน่อย อันนี้อืมอันนี้น่าจะใช่ อันนี้น่าจะดี โอเคครับผมเอาสิบใบเลย
อ๋อสิบใบเหรอครับใบละแปดสิบบาท ทั้งหมดแปดร้อยบาทครับ
อืมแปดร้อยใช่ไหม ไม่เป็นไร ผมให้เลยพันหนึ่ง
โอ้โหพันหนึ่งเลยเหรอครับ
ได้
ขอบคุณมากนะครับ ใจดีจังครับ
อ่ะ
ขอขอให้รวยๆนะครับ
ครับผม
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ ลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ครับ วันนี้รวยครับ
ไปไหนมาพี่
ไปข้างนอกมา นี่ พี่มีอะไรให้ดู
อะไร
นี่ไง
อ๋อก็ลอตเตอรี่ธรรมดาทำไม
พี่ซื้อมาจากคนตาบอดใบละแปดสิบบาท
อืมก็ขายตามราคามาตรฐานนะแล้วไงอะ
เรื่องมีอยู่ว่าพี่บอกเขาไปว่าพี่ดึงมาแค่สิบใบ แต่จริงๆอ่ะพี่ดึงมายี่สิบกว่าใบน่ะ
โอ้โห อย่างนี้ก็สบายเราเลยดิ
ใช
ซื้อห่วยกับคนตาบอดดูดิ ได้หวยมาเพิ่มเยอะเลยอ่ะก็มีโอกาสรวยอะดิอย่างนี้
ใช่เนี่ยแล้วพอหวยจะออกนะพี่ก็ไปดักรอเขาทุกงวดเลยซื้อมาหลายงวดแล้ว
โอ้โหพี่ฉลาดจังเลยอ่ะน่ารักเนี่ยฉันคิดไม่ผิดเลยที่มีพี่เป็นผัว
อืมไปเดี๋ยวรอหวยออกนะเดี๋ยววันนี้ไปกินชาบูกัน
โอ้ยถ้าเป็นถูกนะ พี่มาเร็วหวยจะออกแล้วมานั่งนั่งนั่งเร็วมานั่งตรงนี้
ไหนไหนไหนอ่ะโอเค
นี่ หวยจะออกแล้วมาฟังหวยกัน
มา มามามาดูกันมาดูกัน
อืม
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยวพี่ช่วย
รางวัลที่หนึ่ง ประจำวันที่สามสิบกุมภาพันธ์ เลขที่ออก เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง
เฮ้ย เราถูกรางวัลที่หนึ่ง
พี่จริงด้วยอ่ะ
เราถูกรางวัลที่หนึ่ง
เราถูกรางวัลที่หนึ่งกันจริงๆด้วยพี่อุ้ยดีใจจังเลยอ่ะ
โอ้ โอ้ยเราจะไม่ต้องลำบากกันอีกต่อไปแล้ว
ใช่พี่
โอ้
นี่แหละพี่ทำดีต้องได้ดีเนี่ยแข่งบุญแข่งอะไรก็แข่งได้แต่แข่งบุญวาสนาแบบเนี้ยแข่งไม่ได้นะพี่ ดีใจจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปขึ้นเงินกันเนาะไปเดี๋ยวเราไปฉลองกัน อืมเมื่อไหร่จะมานะ จะเอาหวยไปขึ้นเงินเนี่ยโอ้ยช้าจังเลย
โอ้ยขี้บ่นอยู่ได้ก็ต้องสวยหน่อยแม้เนี่ย
โอ้โห นี่แค่จะเอาหวยไปขึ้นเงินนี่ต้องสวยขนาดนี้เลยเหรอ
แหมก็เพิ่งจะมีเงินล้านครั้งแรกอ่ะคนมันก็ตื่นเต้นอยากจะสวยบ้างมันจะได้ถ่ายรูปที่กองสลากด้วยนะ
จ้า โอเค งั้นไปกันยังเนี่ย
ไปดิไปเร็ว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 
ป่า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 
ว่าแต่สวยยังล่ะ
สวยแล้วสวยแล้วไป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 
ดีใจ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ่อไม่ทราบว่ามาติดต่อเรื่องอะไรกันคะ
ผมเอาสลากมาขึ้นเงินครับผม
ถูกรางวัลเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่าไหนขอดูหน่อยค่ะ
นี่เลยค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ขอตรวจสอบก่อนค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปกินชาบูนะ
ที่ซื้อรถสปอร์ตได้สักคันหนึ่งนะ
เอ่อ
อุ้ยพอแล้วพอแล้ว
เลขบัญชีพวกเราพร้อมนะครับ
เอ่อแต่ลอตเตอรี่ของคุณนะคะ
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ปลอมเหรอคะ
อ๋อ ไม่ปลอมค่ะ ลอตเตอรี่จริงๆ
<sighs> ลงออกไปที
บอกแล้วว่าไม่ได้ปลอม
แต่ว่ามันไม่ใช่ของงวดนี้นะคะ
ฮะ
ฮะ
เลขมันถูกก็จริงนะคะ แต่ว่ามันเป็นของปีที่แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ลองดูพศ
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอดูหน่อยครับ
หุย
จริงด้วย
อะไรเนี่ยนี่โดนหลอกเหรอ่ะเนี่ย
โอ้
ทำไมเธอไม่ดูให้ดีๆอ่ะ
แบบนี้ขึ้นเงินไม่ได้นะคะ
โถ่เอ้ย โอ้ย
ขอโทษด้วยค่ะ เธอทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
โอ้ย ไอ้บอส
โอ้ยทำไงดีไม่ต้องตกไม่ต้องกินมาแล้วของข้าวเนี่ย
<laughs> ไอ้พวกนั้นนี่มันโง่จริงเลย แค่เอาลอตเตอรี่กลับมาหลอกขายเนี่ย ก็ได้เงินแล้ว ตาดีได้ ตาร้ายเสีย <laughs> เอ้ยไปหลอกคนอื่นต่อดีกว่า